อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ สรัจจังสเสนังสบันทุงนารินดัง ปริตตานุภาโวสดารักขตุติ ภริตวานเมตตังสเมตตาภดันตา อวิกขิตตจิตตาปริตังภนันตุ สมันตาจักวาเรสุอัตรากัจฉันตุเดวตา สัทธัมมังมุนิราจัสสะสุนันตุสัก กะมกขดัง สักเกกาเมจะรูเป กิริสิขรตะเต จันตลิเค วิมานี ดีเปรัตเทจกาเม ตรุวนากะหเน เกหวัทุมมิเขตเต ภูมิมาจายันตุเดวานจลทลวิสเม ยัคขกันทัพ บานากา ติดทันตาสันติเกยังมุนิวรวจนังสาทโวเม สุนันตุ ธัมมัสสวนกาโลอายัมภดันตา ธัมมัสสวนกาโลอายัมภดันตา ธัมมัสสวนกาโล อายัมภดันตา นะโมตัส
ตัสสะภะคะวะโต
สะภะ
อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธัง
สรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉา มิ
อัตถิอุนหิสวิสโยธัมโมโลเกอนุตตโรสัพพสัตตหิตัตถายตังทวังคันหาหิเทวเตปริวัชเชราชทันเตอมนุสเสหิภาวะเกพยาเคนาเกวิเสโภเตอากาลมรเนนวาสัพพัสสมามรณามุตโตทเปตวากาลมาริตังตัสเสวะอานุภาเวนะโหตุเทโวสุขีสตาสุตตสีลังสมาทายธรรมังสุจริตังจเรตัสเสวะอานุภาเวนะโหตุเทโวสุขีสตาเลกิตังจิตติตังโพจังธารนังวาจนังครุงปะเรสังเทสนังสุตวาตัสสะอายุปวัตติติ อัตถิอุนหิสวิสโยธัมโมโลเกอนุตตโรสัพพสัตตหิตัตถายตังภวังคันหาหิเทวเตปริวัชเชราชทันเทอมนุสเสหิภาวะเกปยาเคนาเกวิเสโภเตอากาลมรเนนวาสัพพัสสมามรณามุตโตทเปตวากาลมาริตังตัสเสวะอานุภาเวนะโหตุเทโวสุขีสตาสุตตสีลังสมาทายธัมมังสุจริตังจเรตัสเสวะอานุภาเวนะโหตุเทโวสุขีสตาเลกิตังจิตติตังโพจังธารณังวาจนังครุงปเรสังเทสนังสุตวาทัสสะอายุปวัตติติ อัตถิอุนหิสวิสโยธัมโมโลเกอนุตตโรสัพพสัตตหิตัตถายตังภวังคันหาหิเทวเตปริวัชเชราชทันเทอมนุสเสหิภาวะเกปยาเคนาเกวิเสโภเตอากาลมรเนนวาสัพพัสสมามรณามุตโตทเปตวากาลมาริตังตัสเสวะอานุภาเวนะโหตุเทโวสุขีสตาสุตตสีลังสมาทายธัมมังสุจริตังจเรตัสเสวะอานุภาเวนะโหตุเทโวสุขีสตาเลกิตังจิตติตังโพจังธารณังวาจนังครุงปเรสังเทสนังสุตวาทัสสะอายุปวัตติติ
กรณียมันทกุสเลนยันตังสันตังปะทังอภิสัมเมจะสักโกอุโชจะสุหุโชจะสุวโจจะสมุทุอนาติมาเนสันตุสโกจะสุภโรจะอัปปกิจโจจะสันลหุกวุติสันตินทริโยจะนิปโกจะอัปปคัมโภกุเลสุอนันุคินโทนะจะคุณทังสมาจเรกินจิเยนะวินโยปะเรอุปวัฏยงสุขิโนวะเขมิโนโหนตุสัมเพ สัตตาภวันตุสุขิตัตตาเยเกจิปานะภูตันทิตาสาวาทาวราวาอนวเสสาธิคาวาเยมหันตาวามัชชิมาราสกาอนุกทูลาทินทาวาเยจะอทินทาเยจะทุเรวสันติอวิทุเรภูตาวาสัมภเวสีวาสัมเพสัตตาภวันตุสุขิตัตตานะปโรปรังนิโกเพทนาติมันเยทกาทจินังกินจิพยาโรสนาปฏิขสัญญานัญญมัญญาสดุขมิชัยยมาตายถานิยังบุญตังอายุสาเอกบุตตมนุรักเขเอวัมมิสัมภภูเตสุมานะสัมภาวะเยอปริมาณังเมตตัญญสัมภโลกัสมิงมานะสัมภาวะเยอปริมาณัง
อุทัง
อโทจติริยัญญาสัมภานังอเวรังอสปัตตังเดทันจรังนิสินโนวาสยาโนวายาวตาสวิคตมินโทเอตังสติงอธิไทยพระมเมตังวิหารังอิธมาอุทิทินจะอนุปคัมมศีลวาทัสเนนะสัมปันโนกาเมสุวินัยเกทังนาอิชาตุขะปัสยังปุณเรติ ติ
ทุกขปัตตาจะนิทุกขาภยปัตตาจะนิพยาโสกปัตตาจะนิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมปตังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังทัทันตุสัทธายสีลังราคันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหนตุคาชันตุเทวตาคตา
สัพเพพุทธา
ภลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะราคังพันธามิสัพพโส
ภวตุ
สัพพมังคลังรักขันตุสัมภเทวตาสัมภพุทธานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัมภมังคลังรักขันตุสัมภเทวตาสัมภธัมมานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัมภมังคลังรักขันตุสัมภเทวตาสัมภสังฆา นุ ภาเวนัสทธาโสทิภาวันตุเต
นัก
ขันตยังขภูตานังปาปังคหนิวารณาปริตตัสสานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปันทเวนังคันตยังขภูตานังปาปังคหนิวารณาปริตตัสสานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปันทเวนังคันตยังขภูตานังปาปังคหนิวารณา ปริตตัสสานุภาเวนะหันตวาเตสัง อุปันทเว